มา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  ดังอีกดังอีก PeckPaLitChoke ครับ และตอนนี้พี่เป๊กมาอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับพี่เป๊กครับ
สวัสดีครับพี่โบครับ
เชิญพี่เป๊กนั่งก่อนเลยดีกว่า
เชิญนั่งนะครับ
เรามานั่งกันแบบสบายๆนิดนึง พี่เป๊กอยากจะทักทายอะไรแฟนๆตอนนี้เชิญได้เต็มที่เลยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน สบายดีไหมครับ สบายดีนะครับ ก็สบายดีไหม
พี่เป๊กด้านนู้นด้วยด้านนู้นด้วยด้านนู้นด้วย
ฮัลโหล สบายดีนะครับ
ได้กันทั่วๆนะ ได้กันทั่วๆ ครับผม ถ้าเราหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยเก้าอี้มันจะสูงขึ้นแล้วมันจะหักลงมาเลยไหมมันหมุนได้ใช่ไหมเฮ้ย
มันได้มันได้
คุณหยุดได้อย่างนี้เลยเหรอ
มันอย่างนี้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เยี่ยมสนุกดีเหมือนกันนะไปอีกรอบไหมอีกรอบไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาไปที่บ้านไหม ก็สนุกดีเหมือนกัน
ประมาณนี้
กำลังสวยกำลังสวย
ขอบคุณพี่โบนะครับมาทุกงานเลย
โอ้ยผมต้องมา
ไม่เคยคิดค่าตัวเลยสักครั้งเลยครับ
ใครที่ถ่ายวิดีโอช่วงนี้ลบไปเลยนะ คิดพี่คิดอยู่แล้วแต่พี่ก็คิดนิดๆหน่อยๆว่า
คิดเหรอเอาคิด 50% อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
พี่ไม่แน่ใจว่าแฟนพี่เรียกมาเท่าไหร่เหมือนกันนะ แต่พี่ยินดีทุกครั้งที่ได้มาเจอพี่เป๊กแล้วก็แฟนๆของพี่เป๊ก
ครับผมพี่
นะฮะวันนี้สนุกมากแล้วก็น้องๆแต่ละคนเขาบอกว่ามากันตั้งแต่เช้าแล้วด้วยบางคนมาตั้งแต่ก่อน 10 โมงแล้วคุณดูสิเนี่ย ColourSoul วางกันเป็นเถือกเลยคนดู
ขอบคุณมากครับ
ด้านโน้นไหนให้โชว์ถุง ColourSoul หน่อยด้านโน้นโชว์ถุงหน่อยแล้ว
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
มันต้องแบบนี้
ก็วันนี้อยากจะมาแนะนำนะครับเพราะว่าจริงๆที่ผมได้
ครับ
feedback มานะครับว่าจริงๆแล้ว ColourSoul เนี่ยเราทำมาประมาณ 4 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ทำมา3
ซีซั่น
season 3 กลิ่นอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีแบบว่าอันแรกก็จะเป็นแบบ
yes
ลึกลับโรแมนติกหอมๆหน่อยนะครับเป็น Secret นะครับ
Secret ออกทาง Secret ไง
อันที่สองเราจะเป็นแบบสดชื่น
โอเค
เป็น beach อะไรก็จะเป็น Breath
Breath ใครมีทั้งสองซีซั่นนี้บ้าง ขอดูมือหน่อย โอ้โหทั้ง Secret ทั้ง
ครับผม
Breath
ส่วนอันที่สามนะครับกลิ่นที่สามก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบลึกลับเซ็กซี่หน่อยนะครับชื่อว่า
ครับผม ใช่
Midnight Kiss นะครับ
ชื่อดีทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วมันบอกถึงกลิ่นได้เลยนะผมว่า
ใช่ครับแต่ว่าคือผลิตคิดว่า แฟนๆอาจจะหรือว่าคนทุกคนอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆเรามี Travel Set นะครับ
ใช่
ใช่ครับก็คือ
อันนี้บอกกันไว้ก่อนเลย
Travel Set เป็น
พิเศษยังไงพี่เป๊กอ่ะบอกก่อน
ผมอยากจะบอกว่าคือจริงๆแล้วจริงๆ3กลิ่นที่เราออกมา
ไหนๆพูดถึงแล้วขออนุญาตหยิบมาให้ดูนิดนึง นี่คือ Travel Set ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีเป็น 3 กลิ่นแบบนี้ นี่3 กลิ่น 3 แบบอ่ะเดี๋ยวผมช่วยถือ1อันนะพี่เป๊ก ช่วยช่วยช่วยนี่
ใช่ครับ ก็คือ 3 กลิ่นเนี่ยนะครับ เราเอามาทำเป็น travel set ให้มันเป็นขวดเล็กๆ แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง
น่ารักจริง
บางคนไม่เคยเห็นว่า packaging หรือขวดเป็นยังไง มันน่ารักแค่ไหน
ครับผม
มันควรจะแบบ เฮ้ยพกพาไปแบบเวลาไปเที่ยว
พกง่าย ถ้าชื่อว่า Travel Set อะเดินทางสะดวกแน่นอน
ใช่ครับ
ไม่โดนตมยึด อ่ะใช่ไหม
มันคือเป็นน้ำหอม ColourSoul ในเวอร์ชันจิ๋วและทุกอย่างเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
เวอร์ชันจิ๋วเวอร์ชันจิ๋วจิ๋วจิ๋ว เวอร์ชันจิ๋ว
ทำไมเขาต้อง
ผมขอโชว์ สักหนึ่ง
จะโชว์เลยเหรอเป๊กจะโชว์
ColourSoul
อ๋อโอเคโอเคโอเค มาเราไปดูทีละกลิ่นก่อนมา ColourSoul อันแรกอ่ะเดี๋ยวเราให้น้องโอเคครับ นี่เลย
มันก็คือเหมือนแบบย่อส่วนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในกล่องนะครับ ที่เป็นกล่องใหญ่ก็จะมี
ครับ
ทุกกลิ่นเลยนะครับ ที่เป็นแบบนี้แต่เป็นแบบย่อ
ครบทั้ง3 season
สาม season อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็
อ่ะเอากล่องไปด้วย
ครับผม
โอเคนี่คือดูตัวอย่างแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ใน exhibition นี้คุณสามารถไปดูได้ในตัว packaging แล้วก็สินค้าวันนี้ ColourSoul ของเราเนี่ยรู้สึกว่า Travel Set หลาย ๆ คนซื้อกันไปเยอะแล้ว บางคนซื้อเป็น 10 เซตนะพี่เป๊ก
อยากจะขอบคุณมากๆนะครับ ก็จริงๆแล้วก็อยากจะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ support มา
ครับผม อ่ะให้พี่เป๊กเก็บก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกัน
support กันดีมากเลยนะครับ ก็ มี feedback มาว่าแบบอยากจะ
เป็นไง
ทำต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำต่อดีไหมครับ ไม่รู้ว่าทุกคนยังจะอยากใช้ ColourSoul อยู่หรือเปล่า
เอ้า แล้วเมื่อกี้ข้างหน้าบอกหนูใช้สารส้มก็ดีอยู่แล้วพี่
โอ้
หรือว่าเราทำเป็น color
ใช้สองอย่าง
ใช้สองอย่างเลยเหรอ
สารส้มก่อน
อ่ะ
แล้วค่อย ColourSoul
ดับกลิ่น อันนี้ลงตัวที่สุดหรือเราทำซีซั่น4ทำออกมาเป็นสารส้ม
ใช่หรือเราจะทำกลิ่นสารส้มเหรอ
ColourSoul อ่ะสาร ColourSoul แบบแท่ง
หน้าสดหน้าสดหน้าสดนะครับ
<laughs> อย่าแบบน้ำหอมเหมือนเดิมดีกว่า
อ่ะ โอเค ไม่จริงๆที่เรามีวันนี้นะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นแบบว่า
ครับ
exhibition แบบ Memory of Color Soul นะครับ
ใช่ ถูก
คือผมมีความ สุขมากเลยนะครับเวลาที่แบบได้ทำอะไรที่
ครับ
แบบว่าอยากจะทำมาตั้งนาน
เข้าใจเลย
นะครับแล้วก็วันนี้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วแบบ มันได้มีตัวตนจริง ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับถึงสาม
อืม ครับ
season มาแล้วสามกลิ่นมาแล้วนะครับ
จริง
และได้มี exhibition แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเกิน ความฝันไปมากนะครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนได้ไปเดินใน exhibition มาแล้ว และเดี๋ยวหลังจากนี้ก็สามารถไปเดินกันมาได้ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สามารถมาเดินกันได้พี่เป๊ก
มาได้ครับ
แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มาที่เนี่ยเขาไม่ได้กะหรือว่าวันนี้เขาไม่ได้เพิ่งเจอพี่เป๊กหรอก เขาอาจเจอมาตั้งแต่คอนเสิร์ต 2K หรือเปล่าฮะ
ว้า
มีใครไปดูคอนเสิร์ต
ว
2K นะอ่ะ เอ้ยนั่งบนเฮ้ยเดี๋ยวทำไมดีเลยวะข้างบนเกิดอะไรขึ้น อ๋อเขาอยู่ข้างบนเขาไปอยู่คอนเสิร์ต 2K เหมือนกันพี่เป๊กเล่าหน่อยเป็นไงกับบรรยากาศของ
ข้างบนอยู่ไหมครับ
2K อ่ะเผื่อว่าใครที่ไปเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยเพราะยอมรับเลยว่าดูรูปไม่ได้ไปแล้วเสียดายมาก
โอ้โห คือ เสร็จปุ๊บปวดหลังเลย
เดี๋ยวคุณไปตีลังกาในคอนเสิร์ตมาหรือยังไง
ไม่ได้ตีลังกาครับมันมีเพลงของผมที่เป็นเพลงที่ต้องร้องเดี่ยวอะครับชื่อว่าอย่างเงี้ย โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
ไม่เอานะเกรงใจ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยคือตอนซ้อมเราก็จะแบบ
เราก็เต็มที่ซะด้วย
ตอนซ้อมยังไม่เต็มที่ตอนซ้อมเราแบบไม่เกรงใจ
อ๋อเหรอ อ๋อเบาๆก่อนเบาๆก่อน
อะไรครับไม่เกรงใจไม่เอานะเกรงแต่ตอนจริงไง
เออ แล้วเป็นไง
กรอกกรอกกรอก
แล้วมันเบาไม่ได้เพราะเต้นแรงทุกคนน่ะ
กับใช่แฟนๆทุกคนแบบจาก
มันเบาไม่ได้ ใช่
แบบ
พี่เป๊กทำได้ดีไหม
ทุกตอน
คือวันนั้นพี่เป๊กแอนกว่าใครเลยป่ะวันนั้นอ่ะ
ประมาณพอประมาณ
แต่มันไม่ได้ท่ามันทำได้ง่ายๆอะไรนะพี่เป๊กจะโชว์ตรงนี้อีกเหรอ
ลิขสิทธิ์ไม่ได้เลยครับ
โอเคโอเค
เขาให้วันนั้นวันเดียว
ถ้าพูดอย่างนี้เข้าใจเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอดูออกมาเป็น
ครับผม
DVD แล้วกันเนาะนะครับผมถือว่าวันนั้นใครเป็นส่วนหนึ่งในงานของ 2K Concert เนี่ยผมว่า happy มีความสุขกันหมดแหละแต่ยังมีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นวันที่ 4 แล้วก็ 5 พฤศจิกายนนี้ Peck of Ice
ใช่ครับ
ใครถือบัตรอยู่กับมือแล้วตอนนี้เนี่ยเจอครบข้างหลังข้างหลังมีไหมมีบัตรไหม
ว้า วขอบคุณครับ
ข้างบน มีทุกคนพี่เป๊ก
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับก็
พูดถึงคอนเสิร์ตนี้หน่อยเป็นยังไงเราต้องเตรียมตัวยังไงแม่แฟนๆที่จะไปเจอกับพี่เป๊ก
คือมัน15 ปีแล้วนะครับสำหรับ Peck of Ice นะครับ
ครับ
ก็ ผมเองก็ไม่ได้คิดเลยนะครับว่าเราจะสามารถ
จะได้กลับมาเจอกันอีกอ่ะ
กลับมาเจอกันแบบนี้อีกได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วต่างคนก็คือ แบบ
มีเส้นทางของตัวเองนะ
มีเส้นทางของตัวเองไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ตามที่ตัวเองชอบหรือว่าตามสไตล์ที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
จริง ครับ
เพราะว่าพวกเราพร้อมไหม
ครับ
ที่จะ
กลับมารวมตัว
กลับมารวมตัวกันอีกที
ทุกคนก็เลยพูดว่าพร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมแน่นอนอยากจะทำมากเลยนะครับเพราะว่าอยากจะขึ้นคอนเสิร์ตแบบ
แน่มาต้องแบบนี้
กับเพื่อนๆอีกนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นการรวมตัวกันอีกครั้ง15
จริง
ปีนะครับ
ผมว่าสนุกแน่
15 ปีนะครับ
15 ปีเลยเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่แค่คนโทรผิดนะครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ โอ้โหอ่ะถือว่าหลายๆคนก็ยังจำได้คือตอนนั้นน่ะฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วผมว่าเคมีการที่คุณไปเจอกับออฟแล้วก็ไอซ์เนี่ยมันเป็นเคมีที่ดีด้วยเราก็จะได้เห็นเพลงพิเศษพิเศษอีกบ้างในคอนเสิร์ตนี้
ใช่ครับ ใช่ จะบอกว่าเพลงที่ เขาเรียกว่าเป็นเพลงธีมของคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับ
ครับ
พวกเราก็ไปอัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อย
แล้วอยากจะบอกว่าโอ้โหอยากจะร้องให้ฟังมากแต่ว่าร้องไม่ได้ ไม่ใช่ร้องไม่ได้เพราะว่าลิขสิทธิ์ไม่ใช่อะไรนะ
ต้องเปิดวงจอ ไม่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์
ต้องวอร์มเสียงก่อนเพราะว่าคือ
ผมเชื่อ
เขาอยากจะให้คำว่า Peck of Ice เนี่ยมันคืออะไรที่แบบ อะไรอ่ะ
คือสาดพลังใส่กันทุกคนต้องสู้ต้องเปล่งพลังเสียง
ใช่ ใช่ พวกนั้นจะเป่งไปแล้วเราก็จะแบบ เราก็จะ
กระจกจะแตกเอาว่าร้องพร้อมกันอ่ะ
กระจกจะแตกคือร้องเพลงไปในฝุ่นจาก เพดานนะร่วงมาจะทันเลยแก้วเสียงนี่คือของคุณออฟคุณไนท์เนี่ยนะครับ
สั่นสั่น ครับผมทั้งสามคนแหละ
คือจริงๆครับผมก็เป็นเพลงที่ อยากจะให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ
เร็วๆนี้คงจะได้ฟังกันแล้วแหละพี่ว่า
เร็วๆนี้นะครับเราเพิ่งได้ master กันไปฟังเมื่อคืนนี้นะครับผมก็นั่งฟังอะไรอย่างเงี้ยผมก็
ครับ
โห
ไม่ขนลุกเหมือนกันนะ
ขนลุกมากแล้วจะร้องยังไงดีล่ะอะไรเงี้ยครับ
<laughs> คุณทำได้อยู่แล้วแหละคุณไม่ต้องถ่อมตัวหรอกคุณเป๊กแต่ผมรับรองเลยว่า3คนนี้ผมว่าน่าจะเป็นศิลปินชายที่ผมว่าเสียงดีติดอันดับ
อะไรคือ
top 3 ของประเทศแล้วเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตเนี่ยได้ฟังแต่เพลงเพราะๆแล้วโอ้โหสาดกันมันหยด
ครับผม
สุดๆ
ก็อยากจะฝากเลยนะครับ ตอนนี้บัตรก็อาจจะยังมีอยู่นะครับ
ซื้อตอนนี้บัตรยังหาได้ไหม
ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่คือแปลว่าอะไร
โอเค เดี๋ยวว่าไม่ได้แล้วอาจจะเหลือน้อยมากๆ
ไม่ ยังได้อยู่แปลว่ายังไม่หมด
ถ้าไม่หมดแต่ว่าไม่รู้ว่าที่มันเหลือน้อยขนาดไหนนี่เราไม่รู้แล้วไง
ใช่ครับก็คืออาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆหรือว่าชวนมาโก้
ครับ นะ
นะครับชวนเพื่อนๆที่ไม่รู้จักเป็นออฟไอซ์ ออกให้เพื่อนหน่อยได้ไหม
ฮะ
บอกว่าเธอไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนฉันหน่อยเดี๋ยวฉันจ่ายให้อะไรเงี้ย
นะหมายถึงว่า เราฝาก top spender เนี่ยดูแลเพื่อนๆหน่อย แขก VIP ของเราเนี่ยถ้าเป็นไปได้พาเหน็บเพื่อนไปสัก 4-5 คน
ใช่
ก็จะสวยๆออกให้
เดี๋ยวออกให้ เดี๋ยวออกให้นะ
พี่เป็นจะออกให้เลยเหรอโหถ้าคุณออกให้ต้องออกเป็นพันเป็นหมื่นคนแน่นอนเอาเป็นว่าคอนเสิร์ตนี้ไม่อยากให้พลาด
ครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับว่า15 ปีนะครับอีกทีก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับก็อย่างที่บอกกันว่าจะวีลแชร์ขึ้นคอนเสิร์ตหรือเปล่า
เราอยากให้ถึงขนาดนั้นเลย ก็ไม่รู้แหละผมว่าในเมื่อมากลับรวมตัวกันแล้วก็คงจะได้เจออีกแต่ว่าเราอย่าไปคาดหวังตรงนั้นมีตรงนี้แล้วก็ต้องซื้อบัตรไปดูกันก่อน
แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนเต็มที่มาขนาดนี้เราเต็มที่กลับแน่นอน
อย่าไปพลาด เอาชัวร์อยู่แล้วมันแน่นอน
ชัวร์ครับเพราะว่าตอนนี้แข่งกันลดความอ้วนมากๆนะครับ ก็คือ
ใครนำอยู่ตอนนี้ใครทำนะใครลดได้ดีที่สุดตอนนี้
คนที่ลดได้ดีที่สุดคือน้ำหนักน้อยที่สุด
น้ำหนักน้อยที่สุดตอนนี้
ยังเป็นผมอยู่
เฮ้ย ปรบมือให้ผลิตนะ
แต่ผมขึ้นมา5 กิโล จาก
ดูออกไหมอ่ะดูออกไหมว่า เนี่ยเขาบอกดูไม่ออก โทษนะที่เมื่อกี้ผมหันไปเห็นคุณก้มๆแล้วกำลังปิ้นปิ้นอะไรออกมา คุณจะโอ๊ย
ปิ้นเนื้อให้ดู
ถ้าให้ผมปิ้นนะผมปิ้นได้อย่างนี้ อย่างนี้คืออ้วนอย่างนี้คือน้อย นี่คือน้อยแล้วอะไรนะด้านหลังไม่เห็นหรอปิ้นโชว์ด้านหลังปิ้นปิ้นนิดนึง อย่างนี้เรียกว่ามีไขมันแบบนี้น้อยแล้ว
มี แต่ว่าคนที่อาจจะหนักหน่อย
ของจริงไหม
คนที่ต้องแบบสู้ตายหน่อยผมต้องให้กำลังใจเยอะมาก
คือ
ก็ทุกคนสามารถอย่าส่งชีสให้ออฟ
ใคร
เมื่อวานได้ food support นะครับเป็นชีสวันนี้ผมเอามาทานเรียบร้อยแล้ว
นี่คือมันเป็นแผนลับระหว่างคุณกับไอหรือเปล่าที่แอบส่งไปให้คุณออฟเขากิน
เปล่าเป็นรูป แล้วก็คือจะฝากบอกว่าช่วงนี้อาจจะส่งปลาดอลลี่แล้วก็สลัดผัก
ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเอง เน้นเป็นโปรตีน
น้ำ เป็นไม่เอา Thousand Island
ครับ
เป็นแบบญี่ปุ่นแทนไม่มี
อ๋อ
creamy ไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ
นะอ่ะ
ก็ตอนนี้ต้อง
อยากให้ได้สุขภาพ
นะครับให้ออฟได้ทานผักเยอะๆนะครับส่วนพี่ไอซ์
พี่ไอซ์เป็นไง
ก็ firm อยู่แล้ว
firm โอเค
firm โอเคอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะต้องเพิ่มน้ำหนักเพิ่มมวลอะไรอย่างนี้นะครับ
โอเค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 ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวไปเพิ่มมวลแล้วกันเอาเป็นว่าคอนเสิร์ตนี้ใครไม่มีบัตรรีบไปหาบัตรแล้วกันนะครับอันนั้นก็คือคอนเสิร์ตที่คุณจะไปเกิดขึ้นแต่ว่านิดนึงดีกว่าผมได้ยินว่าช่วงนี้เนี่ยคุณก็มีซิงเกิลใหม่ของคุณเองด้วย
ใช่ครับ ครับผม ใช่แล้วครับที่แบบ
รู้ไหมว่าเพลงอะไรคุณรู้ยัง
รักมากนะครับแล้วก็คืออยากจะ spoil อยากทำหลุดมานานแล้วอะไรเงี้ย
อยากจะแนะนำแหละ
ก็ คือแบบเราผมพูดถึงเพลงนี้มาแบบก่อนที่จะปล่อยประมาณแบบ หลายเดือนมากอะไรเงี้ย
แต่คุณไม่ได้บอกชื่อเพลงคุณเปิดมา
บอกเลย
อ๋อบอกเลยด้วย
แต่ว่าดนตรีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมก็แบบอยู่ในขั้น
มันยังไม่ final ใช่ไหมตอนนั้น
ยังไม่ final ผมก็อยู่ในขั้นตอนของการแบบทำนู่นทำนี่
ครับ
ใช่ไหมครับก็แบบ
แล้วลองคุยไปแล้วเราหันมาด้านนี้แล้วแปลกดีนะมันคือการคุยแบบ360องศาจริง
โอเค ผมก็ดีไซน์เมโลดี้เองนะครับ
ขอโทษ ครับผมขอโทษนัดเสวกด้วยนะฮะคือตากล้องตรงนี้เดี๋ยวเรากลับไปเดี๋ยวเราหันกลับไปหาคุณเดี๋ยวผมกลับไป
ครับผม แบบสมมุติว่าคอร์ดนั้น มันยังไงครับ just turn off the light ตุ๊บ
เฮ้ย
แล้วก็เข้าผมตอนแรกมันยังไม่มีเมโลดี้ผมจะอะไรดีวะอะไรเงี้ยผมก็
จะเติมอะไรเข้าไปดี
ใช่ ผมก็ อะไรเงี้ยแต่มัน เนี่ยมันจะเป็นภาษาไทยมันจะ
คือตอนนั้นมันยังไม่ลงตัวว่ามันจะไปจบตรงไหนมันจะเพิ่มจะลดอะไรตรงไหนดี
เพราะว่ามัน หายแล้วนะครับก็ เรียบร้อยแล้วเหรอ
ฟังยังนายเบิร์ดยังเรียบร้อยแล้วนะนายเบิร์ดทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันเราจะมาร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันว่าฟังจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ จริงๆผมรู้สึก
อะไรอะไร โอ้ถ้าร้องตรงนี้เนี่ยกิจกรรมข้างหลังต้องตัดออกแล้วนะ ตอนนี้เรามีหลายกิจกรรมเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยว Night Bird ข้างหน้า ไม่พลาด นิดนึงเหรอ
Just turn off the light.
จัดไป
อ่ะเดี๋ยวเราทำดนตรีให้แล้วอยู่ลองได้ไหม
เอาที่
Just turn the light.
ต้องร้องให้ได้นะไป
Every day I feel I'm losing, and every night I found it hard to get through. Man, I'm so embarrassed. เราเล่น bro
เฮ้ยตบมือนะครับผมพี่เป๊ก
ครับ
พอหอมปากหอมคอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เบาๆ
ก็ เนี่ยแหละครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความแบบ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ
เพราะมันอยู่ในใจผมตลอดเลยว่าแบบ จริงๆเขาจะไม่ให้ปล่อยเพลงนี้ใช่ไหมครับ ผมต้องใช้ พลังวิทยายุทธความดื้อ
ครับผม ลุยจนมันออกมาเป็น Night Bird
เพราะว่าจริงๆต้องปล่อยอีกเพลงหนึ่งมานะครับ แต่ผมบอกว่า
ต้องเพลงนี้แหละ
มัน touch my body มันแบบ มันค่อนข้างแบบเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าปล่อยเพลงอันหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะแบบ ไม่ค่อย continue อะไรเงี้ยผมเลยต้องแบบขออนุญาตทางแกรมมี่บอกว่า ผม รักนายเบิร์ดมาก ขอได้ไหมครับ
จนเราได้ฟังกันในเบิร์ดครับปรบมือหน่อยแล้ว
ใช่ก็ต้องขอบคุณ
ใครครับ
บอร์ดแคชนะครับ แล้วก็ PM นะครับ ที่แต่งเพลง แล้วก็ทุกคนนะครับที่ทำให้เพลงนี้สมบูรณ์แบบครับผมแต่ว่า
ยอดเยี่ยมครับ
เรามาขายของดีกว่า
รับรองว่าเพลงนี้ตั้งใจเพื่อแฟนๆทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ครับผม จริงๆยอดวิวเนี่ยไม่ได้มีแบบ matter สำหรับเพลงนั้นนะครับก็
ครับ
ล้านหนึ่งนี่คือแบบ ว้าวแบบว่า
คือไม่ได้คาดหวังอ่ะ เอาง่ายๆ
คือล้านวิวก็คือ100 ล้านวิวของผมละ ไม่ก็คือแบบจริงๆแล้วแค่
ระดับคุณมันต้องล้านอยู่แล้วคุณเป๊ก
คือ แค่มีคนฟัง
happy กับเพลงที่เราตั้งใจ
ไม่ต้องเยอะแล้วก็มี feedback ที่ดีผมก็โอเคแล้วครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง แบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ช่วยกันไปฟังเยอะๆถ้ารักก็ต้องไปฟังกัน อันนั้นเป็นคือเป๊กเนี่ยเวลาทำอะไรตั้งใจทุกอย่างจริงๆ
ครับผม
อย่างที่เห็นในเรื่องเพลงเนี่ยเขาไม่เคยทิ้ง ในเรื่องของนักธุรกิจเขาก็ไม่เคยทิ้งเหมือนกัน เดี๋ยวนะ วันนี้เรามาในเรื่องของ ColourSoul แต่ แหวนที่คุณใส่ มันใช่ นะ Is a Ayana Is Ayana Is what Ayana Is a new season Ayana new season เฮ้ย โอ้โห นี่เราถ่ายโฆษณากันอยู่เหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใช่แล้วแหละยังไงมันใช่แหละเล่าให้ฟังหน่อยยังไงเนี่ยเอายาน่านี่ยังไงเราจะขายเมื่อไหร่หรือว่ายังไงคุณนักธุรกิจครับตอนนี้คุณเป็นศิลปินหรือคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ย คุณทำหลายอย่างนะฮะคุณเป๊ก
ก็เราต้องหาวิธีเอาตัวรอดนะครับ
ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยให้เขาดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย
ในเมื่อ
นี่มาโอเค
ใช่ไหมเราก็ต้องแบบเอาตัวรอดเราก็ต้องหา กิจกรรม
ครับ
ธุรกิจทำใช่ไหมครับก็สำหรับ
เบาๆนะอันนี้เบาๆก่อนเอายาน่าเบาๆเอาไปว่าวันนี้เอาให้พูดหินไว้นิดนึงเดี๋ยวมีจำหน่ายไหม เมื่อไหร่เอาปีนี้ไหมปีนี้ไหม
ก็คือจริงๆอยากจะบอกนะครับว่าเกรงใจทุกคนมากนะครับว่าแบบ จะต้องแบบช่วยกันอุดหนุนช่วยกันอุดหนุนแต่ว่าจริงๆมันเป็นแบบเหมือนว่าให้คิดซะว่ามันเป็นของที่เป็นของแฟชั่นแบรนด์ต่างๆอะไรที่ทุกคนแบบเห็นแล้วอยากจะใส่ก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบรู้สึกว่าฉันจะต้องซื้อเพราะว่าผลิตโชคออกแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะให้ซื้อเพราะว่าทุกคนคิดว่ามัน
อ่ะเข้าใจ อยากได้จริงๆแต่มันก็สวยจริงๆปะล่ะ
อยากได้หรือว่ามันสวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย
มันสวยจริงๆเอางี้ดีกว่าเอางี้ด้วยความที่วันนี้เวลาอาจจะน้อยเราให้ดูตัวอย่างและเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเราว่ากันเดี๋ยวตอนนี้กลับมาที่ ColourSoul นิดหนึ่ง ColourSoul เนี่ยวันนี้ภาพที่มาทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็น ColourSoul 3 ซีซั่น
ครับผมบอกแบบว่าพี่ๆครับไปนี่ดีกว่าไปแบบอิตาลี
คุณไปถ่ายมาหลายประเทศ อิตาลีคุณมีประเทศไหนบ้างอ่ะมีอิตาลีที่แรก
แบบ มีอิตาลีนะครับ
ที่ที่สอง
ที่ที่สองเป็น LA
อ่ะอเมริกา
ประเทศ LA ประเทศประเทศ
อเมริกาสหรัฐอเมริกา
แล้วก็ที่สามเป็น
บ้านเราเอง ต่างจังหวัดใช่ไหม
ประเทศไทยเป็น
ที่ไหนอะใครจำได้ ปากช่อง
กรุงเทพปากช่อง
ปากช่อง
ปรากที่ปราก
อ๋อที่ปรากที่ไหน
ปรากช่อง
ปรากช่อง
ครับ ก็นั่นนะครับก็แต่ผมว่าที่ไหนเนี่ยนะครับมันก็สามารถ
สุดยอด ครับ วันนี้ผมมีคนที่เรียกว่าเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องคุณเลยที่ไม่ว่าคนไปไหนเขาจะตามคุณไปทุกที่
ใช่ครับ
เห็นว่ามีชื่อเป็น AKA พวงพวงอะไรด้วยผมไม่แน่ใจนะ
ใช่ครับคือสนิทกันมานานนะครับแล้วก็ เรา